เป็นยังไงบ้างกับแมตช์นี้ที่ดอร์ทมุนด์มาเยือนไทยครั้งแรกด้วย
ก็คิดว่าดีใจมากที่ได้มาดูอะค่ะ เพราะว่าก็เชียร์ทีมนี้อยู่แล้ว
เชียร์ดอร์ทมุนด์อยู่แล้วเชียร์นานยังครับ
ใช่ค่ะ ก็สองสามปีค่ะ ไม่นานมาก
เชียร์ดอร์ทมุนด์นี่เชียร์ใครเป็นพิเศษไหมครับ
อ๋อเชียร์จูเลียนบันค่ะ
ตั้งใจมาดูด้วย
ใช่ <laughs> มา
วันนี้มาไหม อ่าคิดว่าวันนี้จะได้เห็นเขาใช่ไหมครับ
<laughs> คิดว่าต้องได้เห็นค่ะ
ได้เห็นฟอร์มแน่นอนเลย
ใช่
คิดว่าการที่ บี จี พาทีมเรียกว่าระดับโลกเลยมามาอุ่นเครื่องนะครับถือว่าเป็นโอกาสดีของคนไทยไหม
ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าก็หาดูได้ยากเนาะไม่ค่อยมีใครเอาเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ
ราคาบัตรเข้าชมครับคิดว่าเหมาะสมไหมกับการที่มีทีมระดับนี้เข้ามา
รา ราคาโอเคค่ะ เหมือนเข้าถึงได้หนึ่งพันบาทค่ะ
ซื้อบัตรในราคาเท่าไหร่ หนึ่งพันบาทคิดว่ารับได้กับราคานี้
เป็นราคาที่เข้าถึงได้
ที่ได้ดูทีมระดับโลกในประเทศไทยด้วยเนาะเดินทางมาจากที่ไหนครับ
ค่ะ ใช่ อ่ากรุงเทพอะค่ะ
อยู่ในกรุงเทพไปแล้วการเดินทางมาสะดวกไหมสนามบีจี
ใช่ สะดวกค่ะ แต่ว่าต้องมาเร็วหน่อย เพราะว่ากลัวไม่มีที่จอดรถ
แสดงว่ารู้รู้กฎของ Football อยู่แล้วถ้ามาช้าก็อาจจะหาที่จอดยาก
คิดว่าคนเยอะก็ไม่มีที่จอดรถค่ะ
ถ้าเกิดมีโอกาสที่จะ กลับมาที่ไทยอีกคิดว่าจะมาดูไหม
ก็ดูอีกค่ะ
ยังไงก็ตามเชียร์อยู่แล้ว
เพราะว่าใช่ชอบจูเลียตบันอยู่แล้ว
ได้ครับถ้างั้นวันนี้ขอบคุณมากครับเออเชิญชวนแฟน มาเชียร์หน่อยในเมืองไทย
ก็ถ้าถ้ามีเปิดขายอีกก็อยากให้มีคนมาดูเยอะๆค่ะ เพราะว่าสนุกดี
ได้ครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับเจอวันให้สนุกครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ